เรามีโอกาสจะสมหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่าคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่witchwishนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเอง วันนี้อยู่ในหัวข้อ pickacard นะคะนะ ก็มีการ์ดสองใบนะคะ ให้เลือกว่าคุณชอบใบไหนมากที่สุด เดี๋ยวแม่witchwishนะคะ จะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ กองแรกนะคะ เบอร์ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ กองที่สองนะคะ เบอร์ สามสิบสอง นะ กองไหนถูกใจมากที่สุดในเว็บแรกนะคะ คุณเลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นนะคะ มันจะได้แม่นมากที่สุด คลิปนี้จะตรงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นดวงสุ่มนะคะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่นะคะ อ่านตรงไบโอให้ดีๆนะคะ แล้วคุณจะสามารถจองดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ หรือใครอยากจะเรียนดูดวงเปิดไพ่นะคะ เป็นหมอดูแอบอ่านใจคนอื่น คนที่เราชอบนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นได้ แต่ว่าแม่จะรับประมาณช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ นะ ไม่ได้ ไม่ได้รับช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เพราะเต็มแล้วนะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า เรากับเขาเนี่ยมันมีสิทธิ์ไหมเอ่ยที่จะสมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ คุณเลือกกองไหนเอากองนั้นไปเลยนะ อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ อ่ะ ดู เดี๋ยววันนี้แม่จะมาเปิดให้ทุกคนเองนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ได้อะไร ได้ Muscles of Crystal นะคะ อ่า Five of Daggers นะคะ อ่า The Star ค่ะ Four of Daggers แล้วก็ Two of Bones นะคะ วางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ส่วนกองที่สองได้อะไรเอ่ย ได้ The Moon นะคะ Seven of Daggers Six of Bones นะคะ Haunting of Crystal นะคะ แล้วก็ Eight of Dagger อยากจะบอกว่าถ้าถามถึงใครจะสมหวังใช่ไหม อ่ะ มาดูกองแรกก่อนนะคะ กองแรกเนี่ยตัวเขาเองนะ มีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนเข้าอกเข้าใจเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวด้วย ทำอะไรก็เป็นคนที่ทำสม่ำเสมอนะคะ แต่ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่คิดช้าทำอะไรชักช้านะ ในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาน่าจะติดนิสัยเป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบมากๆ ก็เลยจะเอามาประยุกต์ใช้กับความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ดำเนินไปช้ามากถึงมากที่สุดนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจว่าแบบ อืม อะไรเกิดขึ้น ทำไมมันถึงคิดช้าได้ขนาดนี้ ผ่านมาแล้วนะคะ หนึ่งเดือนนะคะ ผ่านมาแล้ว ห้า เดือน ผ่านมาแล้วแบบ แปด เดือน ผ่านมาแล้วปีหนึ่ง ผ่านมาแล้ว สอง ปี ก็ยังไม่ได้สถานะสักที หนูแบบ <tsk> หนูจะสมหวังไหมเนี่ย อ่ะ คุณเกิดความคิดนี้อยู่ในใจ ไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนบอกว่าโดนแกล้งแล้วล่ะ อ่ะ ยิ่งทำให้คุณเครียดเข้าไปใหญ่ แต่บอกได้เลยคนคนนี้ไม่ได้มาเพื่อแกล้งคุณนะคะ เขาทดสอบคุณเรียบร้อยแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาและเขาอยากไปต่อค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คิดว่าในช่วงเดือน อ่า กุมภาพันธ์ปีหน้า วันที่โดดเด่นนะ คือวันที่ หนึ่ง แปด สิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ ตัวเขานะคะ น่าจะมีการพูดอะไรสักอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าใช่แล้วแหละ คุณมาถูกทางแล้ว ไม่เสียแรงที่ อ่ะ อยู่ๆก็คันคอ ไม่เสียแรงนะคะ ที่รอคอยเขาคนนี้นะ Two of Bones นะคะ มาบอกว่า เขาจะเป็นคนที่ติดต่อมาหาคุณนะคะ เพื่อที่จะบอกว่า ตัวเขาเนี่ยเลือกคุณแล้ว และจะพาคุณไปเปิดตัวกับเพื่อนๆของเขา หรือว่าแม้กระทั่งแบบพาไปเปิดตัวกับพี่น้องของเขา คนในครอบครัวของเขา คนที่สำคัญกับเขานะคะ ตัวเขาอ่ะจะได้แบบเหมือนประมาณว่าบอกกับคนทั่วไปว่าเนี่ยเขาซุ่มศึกษาดูใจกับคุณมาสักพักแล้ว แล้วก็บรรยายสรรพคุณของคุณนะคะ เบ็ดเสร็จเลยนะคะ คนในบ้านของเขาก็จะยอมรับคุณค่ะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะรอนานนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆ แล้วคุณจะสมหวัง คนคนนี้จะอยู่กับคุณโดยที่ไม่ได้นอกใจนะจ๊ะ อ่ะ <coughs> เสียงฉันไปแล้วจ้า อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ สำหรับกองที่สอง กองที่สอง The Moon ค่ะ บอกได้เลยว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอกันนะคะ ในสถานที่อโคจร หรือว่าเจอกันในรูปแบบที่ว่ามันไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ ที่อโคจรได้นะคะ ตามระบบอินเทอร์เน็ตได้นะคะ หรือว่าตามสื่อออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อ่า อาจจะในช่วงเวลานั้นตัวเขาเองนะจะมีคนของเขาอยู่ หรือคุณน่ะมีคนของคุณอยู่ก็ได้นะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องแบบหลบๆซ่อนๆนะคะ หรือว่าบอกใครไม่ได้นั่นเองนะ มาเป็นสักพักระยะใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่าคุณจะสมหวังกับเขาไหม หากคุณอยู่เป็นนะคะ คุณจะสมหวังกับเขานะ เพราะว่า Six of Wands ขึ้นมานะคะ คือเขาก็ชอบคุณนั่นแหละ เขามี passion ในตัวคุณนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะไปมองหาใครเพิ่ม นอกจากแบบ อ่ะ อยากจะพุ่งตรงมาหาคุณ อยากจะเอาชนะใจคุณค่ะ แต่คนคนนี้นะ เป็นคนที่เวลาที่แบบ เออ เขาจะเลือกใครสักคนนะคะ ให้เป็นคู่ชีวิตเขาอะ เขาจะมีบททดสอบในชีวิตค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นบททดสอบที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ทำให้คุณอึดอัดใจได้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความ อ่า ความนิ่งนะคะ ความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยหยุดเล่นเกมในความสัมพันธ์ คนนี้ชอบเล่นเกมในความสัมพันธ์มากๆ มันเป็นความสัมพันธ์กึ่ง toxic นะเนี่ย สำหรับคนที่เปิดมาเจอกองนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าจะสมหวังไหม มีโอกาสสมหวังอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรคะแม่ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่คิดว่าหนูอาจจะทนไม่ไหวนะคะ ในการที่เขาเล่นเกมไปเล่นเกมมานะ เราจะรู้สึกปวดหัวมากๆนะคะ ท้ายที่สุดความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะได้ใจเขามาน่ะ คุณจะอึดอัดมากเลยนะ กับการกระทำของเขานะคะ ก็ลองดูดีๆ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบคุณรู้แล้วว่าเขามีอีกคนนึงที่มาก่อนคุณน่ะ คุณถอยก็ได้ ถ้าคุณรู้ว่าเขามีอีกคนนึงอ่ะ คุณถอยก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้แบบความสัมพันธ์มันแบบพะรุงพะรังไปมากกว่านี้นะ สำหรับกองนี้นะ ความลับที่เขาซ่อนเอาไว้ลึกๆในใจของเขาคือเรื่องอะไรนะคะ หรือตัวเขาเองนะคะไม่มีเรื่องปิดบังอะไรคุณเลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่วิชวิทนะคะจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มีโอกาสตรงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใครก็ตามที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามแบบไทยนะ มีโอกาสที่จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ หกสิบหก ยี่สิบหก นะคะ คนเกิดอยู่ในมิถุนตุลกุมค่ะ คนที่เกิดอยู่ในวันที่ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ คนที่เกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คนเกิดวันที่ หกสิบหก ยี่สิบหก นะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ หากใช่นะ ไปต่อกับแม่วิชวิทได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะ ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะทักมาได้ตรงหน้าแม่นะคะ ก็จะเจอไบโอนะคะ แล้วก็อ่านไบโอให้เรียบร้อยนะ แล้วคุณถึงจะสามารถจองดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ส่วนใครอยากจะเรียนดูดวงนะคะ ตอนนี้แม่เปิดรับอีกทีวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าเดือนตุลาคมแม่เต็มแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้รับเพิ่มนะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่า เขาคนนี้เนี่ยมีความลับอะไร มีเรื่องอะไรปิดบังคุณไว้หรือเปล่า แล้วเรื่องนั้นๆเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะคะ ได้อะไร Ace of Crystal นะคะ ต่อมาได้ The Chariot นะคะ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า The Chariot แล้วก็อะไรคะ ได้ Three of Wands นะคะ แล้วก็ได้ Seven of Wands นะคะ ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายได้ Two of Crystal นะคะ บอกได้เลยว่าตัวเขาคนนี้นะคะ ถามว่ามีความลับไหม ไม่ค่อยมีความลับเท่าไหร่หรอกคุณ เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะคะ แค่เป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงอะไรยังไงกับใครนะคะ เพราะว่าเขาก็คิดว่ามันไม่จำเป็นจะต้องบอกแบบทุกๆเรื่องในชีวิต หรือว่าทุกๆเหตุการณ์ที่เขาเจอมานะคะ ให้กับคุณได้ฟังนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งเหตุการณ์ที่ดี เหตุการณ์ที่ไม่ดีอะไรแบบเนี้ย เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะ ไม่อยากให้คุณไม่สบายใจเท่านั้นเองค่ะ ก็เลยจะไม่ได้บอกทุกเรื่อง แต่ถ้าถามว่ามีเรื่องโกหกปิดบังไหม ดูจากทรงแล้วไม่ได้มีเรื่องโกหกปิดบังอะไรเลยนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยเหมือนงานของเขามันจะสะดุดสะดุดยังไงก็ไม่รู้มีปัญหากับคนเยอะมากเลยนะคะ หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มันขึ้นอยู่ในตำแหน่งว่า อ่า มีปัญหากับเพื่อน มีปัญหากับคนที่เขาประชุมอยู่ มีปัญหากับคนที่เขาคุยงานด้วย หรือว่าคุยเรื่องการเรียนด้วยนะคะ เหมือนแบบ เออ ตกลงกันไม่ค่อยลงตัว ก็เลยจะมีความหงุดหงิดหงุดหงิดนะคะ ส่วนเรื่องปัญหา เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับรักซ้อนมือที่สาม หรือบุคคลที่สามที่จะทำให้ความรักของเราไขว้เขวเนี่ย ไม่มีขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะ ใบที่ห้าเนี่ย เขาก็บอกว่าเขามีปัญหา เรื่องเกี่ยวกับระบบความคิดนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการหมุนเงินนะคะ อันนี้ก็คือความลับของเขาที่มีให้คุณนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะ คนคนนี้อยากจะชวนคุณออกไปเที่ยวนะคะ น่าจะไปเที่ยวในที่ไกลๆสักหน่อย ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยต้องมากกว่า ต้องมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรอะที่เขาจะชวนคุณไปเที่ยวนะคะ แต่ถ้ามองเป็น อ่า ติดกับไพ่สามไม้เนี่ย แม่คิดว่าน่าจะชวนไปเที่ยวออกแนวแบบ ต่างประเทศมากกว่านะคะ แต่เป็นต่างประเทศในระยะสายตาไม่ได้ไกลมากนะคะ สำหรับต่างประเทศที่คนคนนี้เตรียมแผนว่าจะพาคุณไป แล้วการไปครั้งนี้ก็เหมือนแบบอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นนะคะ ในมุมมองอื่นๆนะคะ ที่เขาไม่เคยเห็นคุณนะ คนคนนี้นะคะ เขาชอบความตื่นเต้นนะคะ ในรูปแบบการเที่ยว ว่าอาจจะเที่ยวแบบ adventure นิดนึงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความลับที่เขาเป็นแผนแล้วกัน ที่เขายังไม่ได้บอกคุณว่าเขาจะชวนคุณไปเที่ยวค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ได้มีเรื่องความลับที่มันแบบไม่ดีเลย มีแต่เรื่องแบบอยากไปนู่นไปนี่กับคุณนะคะ อยากจะชวนคุณไปเที่ยว อยากจะใช้เวลาร่วมกันกับคุณค่ะ หากคำทำนายนี้นะคะ มันดีกับคุณนะ กดเคลมไว้เลยค่ะ